อีกข่าวหนึ่งใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คืออย่างนี้ฮะลูกๆหลานๆอึ้งเลย
ค่ะ
คุณยายเนี่ยอายุ 90 ปีแล้วคุณผู้ชมครับ ตายแล้วฟื้น พอฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็มีลักษณะก็คือร่ายรำครับ
อ๋อเป็นแบบนี้
รำแบบนี้คุณผู้ชมครับ คุณยายคูณอายุ 90 ปีเศษๆแล้วนะ เป็นชาวบ้านหนองตาดนะครับ อยู่ที่ลำปลายมาศบุรีรัมย์พอฟื้นขึ้นมาเสร็จสรรพปั๊บคุณผู้ชมครับ ก็รำแบบนี้เลย คุณยายแก่มากนะครับ มีโรคประจำตัวทั้งเบาหวานความดัน แต่ก็ยังแข็งแรงอันนี้ลูกๆหลานๆเล่าให้ฟังนะครับ จนกระทั่งเมื่อวันอาทิตย์ก่อน คุณยายมีอาการท้องเสีย หลานๆก็เลยรีบพาไปส่งโรงพยาบาล จากนั้นนอนรักษาตัวอยู่ 4 คืน พออาการดีขึ้นก็กลับมาพักฟื้นที่บ้าน แต่พอตกกลางคืนจู่ๆครับ คุณยายก็มีอาการเพ้อ ยกมือขึ้นพนมมือ แล้วก็พูดว่าขอโทษ แล้วก็ชี้ไปที่หิ้งพระ และพอวันต่อมาคุณยายก็นอนแน่นิ่งไม่หายใจ ลูกๆหลานๆก็เลยแจ้งให้ญาติเนี่ยรีบพากันมาที่บ้าน เพื่อทำพิธีขอขมาเป็นครั้งสุดท้าย ตามความเชื่อของครอบครัว แต่พอลูกหลานนำดอกไม้ธูปเทียนมาทำขันห้าเพื่อจะทำพิธีขอขมาผีฟ้าตามที่คุณยายเคยสั่งเสียเอาไว้ จู่ๆครับ คุณยายก็ลืมตาขึ้น พยายามพูดคุยกับลูกหลาน บางช่วงก็ยกมือสองข้างทำท่าเหมือนจะได้ลำก็ทำให้ คนก็เชื่อว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของพวกผีฟงผีฟ้าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเรามองในมุมวิทยาศาสตร์นะ เราไปคุยกับนายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ที่จะเกิดจากอาวุธหรือวัตถุใดก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีหลักฐานที่อยู่บนเรือที่เป็น
คุณหมออาจารย์เนี่ยอธิบายแบบนี้นะครับ
คราบเลือด
คืออย่างนี้
ก็แสดงว่าเจตนา
อาการที่เกิดขึ้นกับคุณยายคูณเนี่ยน่าจะเกิดจากภาวะที่ชีพจรกับลมหายใจแผ่วเบา
ถ้าเกิด
จนไม่สามารถตรวจจับได้จากการสัมผัส ซึ่งเจอได้ค่อนข้างบ่อยในผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับ อย่างเช่นคนที่เป็นเบาหวานหรือว่าความดัน ที่หากน้ำตาลในเลือดหรือว่าความดันลดต่ำลงมากๆ ก็จะเข้าสู่ภาวะที่เหมือนที่บอกไปนะครับคุณผู้ชม ก็ทำให้คนใกล้ชิดเข้าใจผิดคิดว่าผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิต จริงๆก็คือเป็นแค่ชีพจรแผ่วเบาหรือลมหายใจแผ่วเบาเท่านั้นนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปร่างกายเริ่มปรับสภาพได้ ระดับน้ำตาลหรือว่าความดันกลับมาเป็นปกติ ประกอบกับมีการขยับหรือกระตุ้นร่างกายผู้ป่วย ผู้ป่วยก็สามารถฟื้นกลับมาได้เองนี่แหละฮะคุณผู้ชม คือหมอหลาย ๆ คนก็บอกว่านี่เป็นภาวะปกติของผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
ลมหายใจมันอาจจะแผ่วเบาจนญาติๆคิดว่าอาจจะเสียชีวิตแต่จริงๆยังไม่เสียชีวิตนะฮะ
ค่ะแต่อย่างน้อยที่สุดก็เป็นข่าวดีเนาะขอให้คุณยายแข็งแรงไปนานๆนะคะ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ